ต่างๆนานาแล้วบอกเลยมันเปียกอย่างต่อเนื่องดังนั้นเนี่ยอันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบน
จ้ะ โอ้เลิศ จ้ะ
เออ
แล้วก็ไม่มีคลอรีน
จ้า
เออ
นะคะแล้วถ้าบางคนเนี่ยรู้สึกว่าเวลาใช้กระดาษทิชชู่เปียกไปบ่อยๆเนี่ยมือแห้งจังเลยเพราะ
ค่ะ
จ้ะ
พี่เป็นโรคจิตชอบเช็ดมือสมัยไปถ่ายตลาดสด
มันต้องอย่างนั้นพี่ไม่งั้นเชื้อโรคมันเยอะ
แล้วมันหาน้ำไม่ได้ ถูกเช็ดใหญ่เลยเช็ดอย่างเงี้ยแล้วปรากฏบางคนจะกลัวว่าเฮ้ยฉันจะมือแห้งหรือเปล่าอันนี้คุณไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่ามันมีกลีเซอรีน
เลิศ
แล้วก็มี shea butter บำรุงไว้เรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะแม่
วายแล้ววันนี้รถโหดมาก
จ๊ะ เท่าไหร่แล้วนะตอนเนี้ย
พันละบ้าน
โอ
ว้
แล้วแม่
้เลิศเลิศ
า
ตอนนี้จะพันบ้านแล้วค่ะแม่
ว
อุ๊ยแต่แบบว่ามันจะมีของพอหรือเปล่าไงใช่ไหมดังนั้นรีบกดนะ
โอเค มีกี่ลังคะ
อยู่เฉยๆอยู่
เนี่ยเดี๋ยวต้องดูหลังบ้าน
โอ้โ
เฉยๆไม่ดื้อไม่ดื้อ
โอ
ห
พี่เยอะนะ
้ตายแล้วเดี๋ยวมันจะหมดก่อน
ไม่แต่แม่หนูถามหน่อย
ไม่พี่มาอุ้ม
ไง
อันเนี้ยหนูอะกลัวพวกหนูชอบกลัวกันว่าแบบว่าอุ๊ยแม่มาขายเองแล้วแม่เอาราคาถูกแบบเนี้ยแล้วแบบหนูกลัวแบบว่าแม่จะขาดทุนไหมอะไรอย่างงี้ไง
เลยนะ หนึ่ง อืม
ไม่เป็นไรนี่พี่พูดเลยนะ
คือเหมือนมาเปิดป้าเหมือนมาเปิดให้ทำให้คนรู้กับแม่
ค่ะ
พี่อะ ไม่เคยเล่น TikTok มาก่อน
เอา
นี่คือครั้งแรกตั้งแต่มีปรากฏการณ์เจนนี่พี่พูดจริงๆ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
เรานั่งอ่านข่าวน้องกันแบบว่าตลอดเวลามาตลอดจนแบบเอ้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยจริงๆเราทำแบรนด์มานานแล้วนี่นา
ค่ะ
เราก็แบบว่ามาหาน้องซะหน่อยจะได้ให้คนรู้จักเรามากขึ้น
ค่ะ
อ
อะไรแบบอย่างนี้ไง
อืม
ืม
นึกออกปะก็เต็มที่ค่ะวันนี้ลดมาเพื่อทุกๆคนในไลฟ์นะ
ค่ะ
อุ้ยน่ารัก
คะ
แล้วแม่อยากให้คนรู้จักแบรนด์เยอะกว่านี้ไหมคะ
จังเลยอ่ะ
อยากสิคะคุณจะทำยังไง
เดี๋ยวหนูจะได้แต่งเพลงแล้วแม่ก็ร้องไปพร้อมกับหนู
เพลงอะไรคะ
คือ
เพลงนี่ค่ะหนูแต่งสดๆเลย
โอเคพี่จะร้องตามไป
ชื่อแบรนด์อะไรนะแม่
ฮูก้าค่ะ
ฮูก้า
ใช่ค่ะ
ฮูนะคะแม่ภูก้านะ
พอแล้วฮูฮอฮูก้า
ฮู ฮูก้า
ภูก้า
ฮูก้าฮูก้าฮูก้า
ฮูก้าอ่ะฮูก้าแล้วแม่ลองตามนะฮูก้าฮูก้าฮูก้า
ได้ ฮูก้าฮูก้าฮูก้า
โอ้ย
ฮูก้าฮูก้าคือเชชูเปียก
ฮูก้าฮูก้าคือทิชชูเปียก
Oh my god Oh my god Oh my god
Oh my god Oh my god Oh my god
อย่าเราเป็นคนสวยไม่
อ๋อเหรออย่าทำแบบนี้ใช่ไหม
อย่าทำแบบนี้หนูขอร้อง
พี่ก็ไม่คิดว่าผมจะให้ทำ
อ่ะตอนนี้เดี๋ยวหนูจะขายอีก1,000ชุดนะคะเวลาหมดแต่รอให้อีก1,000ชุดไป
อุ๊ย
ค่ะ
โอ้มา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 
ไปไปไป เร็วๆค่ะทุกคน
รีบกดเลยค่ะนี่บางคนกดได้เท่าไหร่กันบ้างบางคนบอกว่ากดได้200กว่าบาท
ค่ะ ได้ยกลังแบบนี้เลยนะ
นี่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 ค่ะยกลังแบบนี้นะคะกดกันไปได้เลยนะจ๊ะ12ห่อนะคะห่อหนึ่ง 3
ตกห่อละ 20 นิด
ใช่ตกละ20กว่าบาทเองอย่าง
อือหือ
ๆถูกมากเลยค่ะใครที่แบบว่าเป็นคนที่รักความสะอาดนะคะช่วงนี้พวกเชื้อโรคเยอะนะคะพกติดตัวไว้นะคะห่อเล็กกระทัดรัดหยิบง่าย
เงี้ย ใช่ เอาพันออเดอร์หมดแล้วเหรอ
ใช
อ๋อ 1,500เมื่อกี้นี้หมดแล้ว
่ ใช่
ตายแล้วถ้างั้นต้อง
ทำไงอ่ะ
มีเท่าไหร่
ปิดปากด้วยค่ะ
เมื่อกี้คุณถามว่าเราจะขาดทุนไหมใช่ปะ
ไม่หนูถามไม่หนูถามทุกคนแล้วหนูย้ำแม่แล้วย้ำแม่อีกว่าราคานี้แม่ได้อะไร
ใช่
คุณได้เท่าไหร่กัน
ไหม
เด็กแรกเกิดจริงๆเด็กแรกเกิดอ่ะหมอไม่แนะนำให้ใช้ทิชชู่เปียก
บ้างนะ ถูกต้องขยับไปสักนิดนึง
ต้องให้น้องโตก่อนสักอย่างน้อย6 เดือนนะคะ
ถูกต้องถูกต้องเราก็ใช้ได้แบบยาวๆกันไปเลยนะคะจน
ใช่ค่ะ อืม
จ้ะ
แบบว่าคุณจะอายุเยอะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่บางคนแบบว่าบางคนก็จะถามเนี่ยว่าแบบเอ๊ะผู้ใหญ่ใช้ได้ไหมโตไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันใช้ได้หมดนะคะดังนั้นมันอ่อนโยนแล้วก็ปลอดภัยสำหรับแบบทุกเพศทุกวัยด้วยนั่นเอง
ค่ะ อืม ค่ะ วันนี้ตกห่อละ22 บาท
ใช่
โอ้โ
เออ
นี่จริงๆปกติเวลาพี่ไปอ่านข่าวใช่ป่ะกลับบ้าน
ห
ค่ะ
บางทีนั่งรถไปเช็ดปากบ้าง
เอ
อืม
ต่อไป
อ
แล้วก็บอกว่าบางคนก็เช็ดแขนไปด้วยใช่ไหมเช็ดมือไปด้วยอ๋อเราลืมทำให้ดูว่ากระดาษมันเหนียวมากนะคุณ
อืม ค่ะ เออ
เลิศนะ
นี่ไงเห็นไหมไม่มีการขาดนะคะใช้แล้วมันไม่มีการเปื่อยยุ่ยแล้วนะ
นี่ดู
แล้วน้ำก็แบบว่าแน่นมากๆฉ่ำๆกันไปเลยทีเดียว
เดี๋ยวดึงให้ดูนะคะนี่
อืม
น้องดูเลย
เลิศนะแม่
เร็วๆค่ะ
แต่สิ่งที่ชอบที่สุดสิ่งที่หนูรู้สึกว่ามันว้าว Amazing คือเช็ดไปแล้วมือไม่แห้งไงแหละที่ชอบที่สุด
อืม ใช่ แล้วน้ำชุ่มมากอย่างที่บอกเมื่อกี้เห็นไหมว่าเราบิดน้ำให้ดูคือมันแบบเปียกฉ่ำมากเพราะบางทีบางคนเอากระดาษทิชชู่เปียกไปไว้ในรถ
เออ ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอไว้ในรถทีบางทีมันตากแดดเนาะ
ค่ะ
แล้วน้ำเนิ้มต่างๆเนี่ยมันก็จะระเหยไปหมดแต่อันนี้บอกเลยว่ามันยังมีความชุ่มฉ่ำอยู่บิดแล้วคุณก็ยังได้เป็นน้ำ
ค่ะ อันเนี้ยซื้อไปเถอะเป็นสิ่งที่เราได้ใช้จริงทุกวัน
จ้ะ
ใช่ถูกต้องนะคะยิ่งใครที่แบบมีลูกมีเด็กๆไปโรงเรียนต่างๆนานาแบบสายแม่เนาะ
อืม ค่ะ
ทางนี้เป็นคุณแม่ลูกสองแล้วเหมือนกันก็เลยแบบว่านิดนึงกระดาษทิชชู่เปียกเราก็ทำมาเพราะอย่างคิดก็ใช้นิดก็ใช้ลูกสาวพี่ก็ใช้อย่างนี้
จ้ะ อืม
เนาะ
มา
เพราะฉะนั้นทุกคนจ๋า
ซื้อแล้วโอนแล้วค่ะพี่รถเมย์
จัดไปนะคะอ่ะดังนั้นจ่ายไปเลยนะตอนนี้นี่เมื่อกี้คุณมีดราม่าอะไรของคุณอีกอะ
เออ
เรื่องไหนนะมีหลายเรื่องเลยค่ะอ๋อเรื่องเรทราคาเหรอ
ไม่ต้องเห็นราคาเรื่องแบบว่าวันนี้คุณทำอะไรคุณบอกว่าถ้าสมมุติว่าใครที่ซื้อของในไลฟ์ใช่ไหม
ใช่ลบไปแล้ว
แล้วยังไงอะ เพราะว่าหลายคนก็ส่งถามมาว่าจริงๆมันต้องมีการขอไหมหรือยังไง
คืออันเนี้ย ถูกอันนี้ก็ไม่รู้ใช่ไหมก็เลยลบไปแล้วแต่ว่าตอนนี้ให้ทนายแบบว่าจัดการให้แล้วก็เลยโอเคแต่ว่าทำโดยไม่ได้ตั้งใจไม่เป็นไรค่ะ
อืม อืม อ่าโอเค
เพราะว่าเราไม่ได้ให้คนแบบว่าอยากให้คนมาเล่นการพนันเหมือนเว็บอะไรแบบนี้จริงๆทนายบอกว่าไม่มีอะไรน่าห่วงแต่ว่าถ้าเรื่องมันนำสู่กระบวนการเราก็แสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วก็ถ้ามีค่าปรับก็จัดการไป
อ่าอ่า อ่าใช่
เรียนรู้กันไปทุกวัน
นี่พี่ก็เรียนรู้จากหนูเหมือนกันถูกต้องจริง
จริงเหรอหนูไม่รู้พี่เมย์หนูนึกว่าการช่วยชาวบ้านหรือว่าให้อะไรเงี้ยมันให้ได้เลยแต่ว่าสุดท้ายทุกอย่างมันต้องมีการขอก่อนนะคะก็เป็นความรู้ใหม่ที่เกิดขึ้นอีกแล้วนะวันนี้สำหรับสาย
ๆอืม อืม
TikTok แต่ว่าจริงๆอ่ะมีลูกค้าเจนอ่ะทำแบบนี้เยอะมากเราก็นึกว่าทำได้เพราะฉะนั้นทั้งเจนเองแล้วก็ใครก็แล้วแต่ที่ขายของ TikTok นะคะจะไม่มีแล้วแล้วก็พวกที่แบบใส่ของในกล่องจุ่มแบบว่า
เหมือนกล่องสุ่มว่าอย่างนั้น
กล่องนี้ใส่อาจจะมีใครที่ได้1คนหรือ2คน3คนอะไรเงี้ยไม่ได้แล้วค่ะถ้าทุกออเดอร์ก็คือต้องทุกออเดอร์หรือว่าทุกอย่างก็คือต้องแบบ
อ่า
fix มาเลยเสมอกันนะคะแล้วก็ต้องมีการขออนุญาตเมื่อกี้ก็เพิ่งได้ความรู้มาแล้วพี่เมย์
เหมือนเสมอกัน อืม เออใช่เพราะว่าพี่เห็นแล้วเอ๊ะวันนี้ก่อนเข้าไลฟ์มาเราก็นั่งดูแบบว่า
มีทุกวันพี่เมย์เมื่อวานเรื่องนึงวันนี้เรื่องนึงแต่ว่าสุดท้ายอ่ะมันก็เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้แม่ค้า
ช่องทางของน้องอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
TikTok คือเยอะมากแล้วอย่าว่าแต่คนอื่นเลยเจนขายทุกวันขายมา3 ปีเรายังไม่รู้เลยว่าแต่ละวันอ่ะมันทำอะไรได้บ้าง
อืม
แต่ว่าเนี่ยพี่เมย์มาเล่น TikTok แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีพวกคำต้องห้ามด้วยนะพี่เมย์
อ่ะถูกค่ะ
อีกเยอะมากใช
เยอะมากเนาะแต่จริงๆก็แบบมันก็เป็นต้นฉบับให้ใครหลายๆคนที่แบบว่าอยากจะทำเหมือนน้องไงถูกป่ะ
่ ใช่ใช่ค่ะให้เป็น case study แล้วกันเพราะว่าหนูเองก็คือ เราว่าเราเซียนแล้วนะแต่ก็ยังมีเรื่องอีกว่าละเอียดอ่อนอีกเยอะค่ะไม่เป็นไรยิ่งปรับยิ่งดียิ่งรู้เร็วก็ถือว่าปลอดภัยค่ะพี่เมย์
อืม อืมไลฟ์ไปต่อยาวๆถูกไหมหลังจากเนี้ย
ตั้งใจทำงานไปเรื่อยๆค่ะยังไม่รู้เลยเนี่ยเทศกาลเจนนี่จะหมดตอนไหนจะได้นอนตอนไหนหนูยังไม่รู้เลย
กำลังจะถามเลยว่ามันจะมีหมดไหมเทศกาลเจนนี่ไปจนถึงวันไลฟ์ของหนูเนี่ย
จริงแล้ว สินค้าหนูเองอ่ะหนูไม่ได้ขายเลยอ่ะหนูแบบว่าช่วยลูกค้าทุกวัน
อ๋อคือโดยปกติเนี่ยหนูจะมีสินค้าของหนูอยู่แล
ใช้
ว่แต่ตอนนี้เนี่ย
ขายกับลูกๆแบบว่าแต่คนดูก็ไม่ได้เยอะขนาด นาดนี้แล้วค่ะ ก็3-4 พันบ้างหมื่นบ้าง แต่อันนี้มันก็เนี่ยพี่เมย์มาก็ขึ้น 50,000 กว่า
เดี๋ยวนะข้างหลังบอก 2,000 ออเดอร์เต้นโชว์เอาช่วยถามพี่นิดนึงไหมอีก 2,000 ออเดอร์หรอ
ตอนนี้ได้ 1,500 ออเดอร์แล้วนะ
เย
ถ้าอีกคือให้พี่เต้นโชว์เห
้
อีก 500ออเดอร์พี่เมย์เต้นโชว์เหรอ
รอ
ใช่
โอ้โห
เดี๋ยวหนูพาแม่เต้นเองแม่ไม่ต้องกลัวหนูอยู่กับแม่ตรงนี้แม่ไม่ต้องกลัวหนู
ค่ะ
ให้ถามกันก่อนนะข้างหลังบ้านนะ <laughs> โอ้โห
เออ
นะ
เออมา
เอาว่ากันไปนะมาวันนี้โปรดีมากนะคะ269นะคะ
ค่ะ
ได้ไป12ห่อเลยนะคะใช้กันไปยาวๆยกลังแบบนี้ไม่เคยขายราคานี้ที่ไหนมาก่อนตกห่อหนึ่งก็คือ22
ค่ะ ถูก
บาทเท่านั้นนะจ๊ะ
500ออเดอร์สุดท้ายเร็วๆพี่เมย์มันจะเหลือเหรอ200พี่อะเหลือเห
มา
เออ
รอ
เอานะ
มันก็ต้องถาม
เรา
คิด
ก่อนไง
อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ทดลองใช้
ทุนไปแล้ว กับแบรนด์อะไรคะฮู
เออ
ฮูก้า
ก้
ก้า
ฮูก้าฮูก้าฮูก้านะคะ
า ทิ้งไว้ให้หนูนะ เพราะว่ายูจินอะ
ทิ้งไว้ให้ละยกมาให้ละมีอีกไซส์หนึ่งเอามาให้น้องด้วย
ขอบคุณค่ะ พี่เมย์ยูจินอะคือแบบว่ากลับจากโรงเรียนก็ต้องเช็ด
เออ
ไปส่งก็ต้องเช็ด เล่นของเล่นเสร็จก็ต้องเช็ด คือต้องเช็ดเช็ดเช็ดตลอด เพราะฉะนั้นอันนี้หนูว่าคุ้ม เพราะว่าตกห่อหนึ่ง20 กว่าบาทหนึ่งห่อมีกี่แผ่นนะคะ
30 แผ่นค่ะอัน
โอ
โอ้โห
นี้
้
เป็นแบบพกพานะคะคุณสามารถใส่กระเป๋าลูกๆหรือจะใส่กระเป๋าตัวเองกระเป๋าแม่และเด็กต้องมีกระดาษทิชชู่เปียกใครไม่มีกระดาษทิชชู่เปียกนี่คือถือว่าแบบไม่ใช่ละ
โอ้ ใช่อ่ะเดี๋ยวเรามาชดเวลากับพี่รถเมย์คนสวยกันดีกว่า
ได้
นะยังไง
เออ
แม้แต่สิ่งที่หนูชอบคือดึงออกทีละแผ่นนะไม่ติดอ่ะ
ทำไรอะมา ใช่ใช่ของเราไม่มีติดนะคะดึงแล้วแบบว่าข้าง
ดูสิ
โทรศัพท์ไปไหน
ในไม่มีหลุดออกมาแล้วต้องดันเก็บเข้าไปอย่างเงี้ยไม่
อยู่ฝั่งนั้นค่ะลูก
ดูสิ
ต้องถูกต้อง
เออมาขอโทษ
นี่
แล้วก็ใช้ได้ไปเลยยาวๆนะจ๊ะ
ทุกคน
เอามาไหนทำอะไรนะคะ
ให้พี่เมย์3 นาทีสุดท้าย
เลิศ3 นาทีสุดท้ายค่ะมาเลยนะคะกระดาษทิชชู่เปียกฮูก้าค่ะคิด
เอาแบบสูตร
hygiene ไว้ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะแบบว่าฆ่าเชื้อโรคเรื่องของแบคทีเรียต่างๆนานานะคะก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ใช้เช็ดพื้นผิวต่างๆโต๊ะเก้าอี้
เออ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเวลาออกไปเข้าห้องน้ำเช็ดฝาชักโครกประตูบานจับต่างๆใช้ได้หมดเลยเช็ดได้ทั้งตัวนะคะแล้วก็แบบว่าคอเคอต่างๆนานาใช้ได้หมดเลยใช้ได้ตั้งแต่เด็กๆไปจนถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็สามารถใช้ได้ทุกคนนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ขอพันน้ำยากัน
ไม่มีพาราเบน
เปลือง
แม่ไปให้แม่ให้เขาซื้อน้ำตาเทียมให้เหรอเปลี่ยนใหม่ไหม
ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีคลอรีนนะคะสามารถใช้ได้เลยค่ะ
เออ เร็วๆค่ะจะหมดแล้วนะอีก 2
จะหมดแล้วน
เท่าไหร่แล้ว
นาทีกว่
ะ 2 นาทีสุดท้าย
เท่าไหร่แล้ว
า
ค่ะ
กี่ออเดอร์นะ ว้
ว้า
โอ้โห
าวอีก 200ออเดอร์นะคะ
ทุกคนจ๋ามาค่ะ
มึงดูดิขายทิชชู่แป๊บเดียวจะครึ่งล้านแล้วอ่ะ
เออ
อ้าวต้องรุยนะคะคุณเมื่อกี้บอกว่าเหลือเท่าไหร่นะ200ออเดอร์
สรุปหลังจากนี้พี่เมย์ไม่ไปข่าวใส่ไข่แล้วนะคะ นั่งไลฟ์สดอยู่ที่บ้านขายทิชชู่
เปล่าไม่ใช่เลยรู้ป่ะคนไม่เชื่อถือแล้วถ้าขึ้นมาเต้นเลยอย่างเงี้ยสภาพนี่คือทุกคนจะต้องแซวไงเต้นไม่เป็น
พี่เมย์เต้นได้เหรอ พี่รถเมย์น่ะ
เต้นไปเลยแม่เดี๋ยวหนูจะ
บูม
train แม่เองแม่อยากให้ดังไหมหนูจะพาแม่เต้นค่า
เออ แหม
ไวรัล
แหม
ท่าไวรัลเลยเหรอ
แม่อยากดังไหมมึงถามซะรุ่นแม่เนาะดังกว่าพวกกูอีก
แม่ดังกว่าพวกเรา ดังกว่าพวกเราอีก
บ้าไม่สิพวกหนูอะ
พี่รถเมย์เข้าวงการตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
18
ตอนนี้อะ
38 20 ปี
โอ
20 ป
แล้วค่ะ
ี
้
20 ปีในวงการบันเทิง
แต่แม่ตอนแม่
ถ้าน้องพูดว่าคู่กิ๊กพริกกับเกลือตั้งแต่สมัยที่เรียนมหาวิทยาลัย
เออหนูชอบมาก
เอ อ
นั่นแหละ
กับพี่อ้วนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอุ้ยแสดงว่าติดตามจริงอ่ะ
ดูทุกอาทิตย์เออ11 โมง
อุ้ยใช่อุ้ย
เลิศ
เฮ้ยเลิศอะเป็น
โอ้โห
ดูจริงไง
กับตัวจริงอ่ะเพราะคู่กิ๊กพริกกับเกลือนั้น7 ปีตั้งแต่สมัยยังเป็นละอ่อน
มันร้องเพลงยังไงนะคะคู่กิ๊ก
อุ้ย
มันร้องยังไงนะพี่
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
นิดนึงเดี๋ยวหนูขึ้นไปได้
เกลือมันก็ต้องเจอพริกแล้วก็อะไรต่อนะ
เออใช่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 
ใช่ป่ะประมาณเนี้ย feel ประมาณเนี้ย
พริกมันต้องเจอเกลือต่อไหมแม่
เออพริกมันก็ต้องเจอเกลือ
มึงไม่ต้องช่วยก็ได้อะ
นอกจากเกลือมันเต้นโชว์แล้วเหรอ
เอ้ยเอ้ย
เต้นอะไรก่อน
music ค่ะป้าน้อย
music ค่ะมาเลยไปค่ะ
โอ้โห
ไปค่ะแม่อ่ะ
ระหว่างเรากดได้นะคะอีก500 บาทสุดท้าย อีก500 บาทสุดท้าย
ระหว่างเราเต้นนะคะกดได้เลยค่ะ
ตายแล้วเธอ
ใช่ค่ะมาเมียแล้ว
ยายแรมเหรอ
เอ๊ะ
<laughs>
เอ๊ะ
ว่าเธอลืมคน
ใส่หัวนิดนึงแม่
ว่าเธอจะลืมไอ้เทงกับแบงค์พี่สอง
อ่ะ
ไปอยู่คงสบายเขียนจดหมายไม่คุณพ่อไปอยู่กรุงได้ดีนุ่มมาเศรษฐีเข้ามาพนอถูกหลอกหลอกนักนางรับวันที่
เอ๊ะ เอ๊ะ
อุ้ยมีเด็กเต้นอยู่ข้างหลังด้วยหนึ่งคนนี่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 
มันที่ก็ตัดเดียว ฮักคอไอ้เทงฮักคอฮักคอไอ้เทง
อ่ะ ว้ายอีก200 บาทสุดท้าย
มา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  ยอดมายอดมา หนูเขียนอะไรอะลูก
Real time ค่ะ
ชอบเลยค่ะ
คนกรุงเล็กลุยสองสั้น
real time
เรียวทางว่าโพสต์ตอนนี้
บ้านฉันก็เรียกไอ้เท จนไอ้ไก่ตายน้องแน่ขอกูถูกปืนมองเชงเป้งเป้งถูกไอ้เทงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักคอฮักคอไอ้เทงพอได้เธอกลับมานุ่มบ้านนาจะได้ฟังเพลงคือปากใต้วัน
อย่าลืมซื้อนะ ตายแล้ว ข้างนอกพี่ไม่เคยเต้นเลยนะใน
ไม่ได้แม่
นี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองใต้จะไม่ว่างเวงคนใต้ต้องช่วยกันเอง
แม่ กดค่ะแม่ฮูกะ ฮูกะ
ถูกไอ้เทงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักคอฮักคอ
ฮูกะฮูกะฮูกะ ฮูกะ
กล้ามาค่
ไอ้เทงฮักคอ
ฮูกะมาค่ะ
ะ
ฮักคอไอ้เทงฮักคอ
500,000 500,000
เหนื่อยแล้ว
บูมอย่าไปหยุดเอาแม่เต้นเร็ว
เอาให้พี่ยืนแล้ว
จ่ายเงินด้วยนะจ่ายเงินด้ว
จ่ายเลยจ้า
ย
ใส่เลยนะ
รับไปทั้งหมด12ห่อ4แพ็คนะ บาย
จ่ายค่ะจ่ายค่ะ
กลัวเธอลืมคนกันเองกลัวเธอจะลืมไอ้เทงมองเทงไอ้เทงหักคอ
ไปอยู่คงสบายเขียนจดหมายมาให้คุณพ่อไปอยู่กรุงได้ดีนุ่มมาเศรษฐีเข้ามาพนอถูกหลอกมานักหนา
สะดุดค่ะ
เฮ้ย
รับวันที่มันชี้ก็นัดเดียวฮักคอไอ้เทงฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักคอฮักคอไอ้เทง
เฮ้ยพี่ต้องมีขาด้วย
เฮ้ย ป้า
เลย
เฮ้ย
อ้าวตายแล้วเตะกันเองสองคน
ป้า หมดก็ไม่หมดแล้ว
หมดแล้วยังของหลังบ้านอะหมดแล้วไม่มีให้ขายแล้วหรือเปล่าคุณ
คนกรุงเล็กลูกสองสั้น
บ้านฉันก็เรียกไอ้เทงโดนไอ้เคยตายน้อง
จนไอ้เคยตายน้อง
นะ
ของคนถูกปืนมองแชง
กูกล้าเลยค่ะกดตะกร้าไปเลยนะคะ
ฮักคอไอ้เทงฮักคอฮักคอไอ้เทง
อ่ะ
คือเราเพิ่งเคยเห็นว่าในการระหว่างที่เราไลฟ์ไป
เมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและ
เราก็สามารถใส่คอนแทคเลนส์ได้ด้วย
แม่แบบ
คนตายจะไม่
ทำได้ทุกอย่างจริงๆค่ะน้องเจนนี่
กันเอง
กินข้าวเลี้ยงลูก
อะไรนะ
300 บ้านหมดแล้ว
354 300บ้านหมดไปหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
เหลือ
เหลือ 300 บ้านสุดท้ายจากเมื่อกี้ที่เราให้ไป
โอ้โห
สุดท้ายแล้วดังนั้นต้องรีบกดนะคะหมดแล้วนะคะ
ขายดีมากเลยอ่ะ
ไล่ไปนะคะมาค่ะมาค่ะ
แม่ขายดีมากเลย
อยากให้ใช้จริงๆฮูก้านะ
อันนี้พี่ๆมารถเมล์กันใช่ไหมคะ
อะไรนะ
มาทางรถเมล์
รถเมล์ขนคนได้เยอะดังนั้นเวลาพี่มาทีนึงพี่ก็ขนกันมาทั้งคณะเลย
ถึงว่าล่ะ ดีค่ะดีค่ะ
เมื่อกี้ยังแซวกันอยู่เลยบอกว่าเหมือนมาหลายตัวเปล่ามาสินค้าตัวเดียวนะ
เออหนูก็เลยถามว่าพี่มากี่ตัวคะ
ทีมงานพี่เยอะมากใช่ไหมเบื้องหลังพี่เยอะมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ปิดปากก่อนปิดปากก่อนเอาทิชชู่ป้าเมย์เช็ดเร็ว
อ๋อเอาอะไรทิชชู่มาเมเช็ดไหมคะลูกยูจีน
นี่เอาป้าเมย์เอามาให้อยู่ปิดปากลูกปิดปากปิดปากเดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่กระเป๋านักเรียนไปด้วยนะ
เอาน้ำหรือเปล่าลูก สู้เอาน้ำ
ฮูกะ
ได้ใส่กระเป๋า
เอาไปให้เพื่อน
ฮูกะฮู
นักเรียนไปโรงเรียน
ด้วยอ่ะ
กะฮูกะ
นะลูกนะ จริงๆพี่ก็ใส่กระเป๋าไปเผื่อแบบว่าลูกเลิกไลฟ์ที่
ฮูกะ
ใช
โรงเรียนอะไรแบบอย่างนี้เนาะ
่ แล้วเขาต้องมีแบบว่าทิชชู่ขวดน้ำอะไรอย่างเงี้ยทุก
เดี๋ยวไปสู้เอาน้ำไหม
ถูกต้องใช่ดังนั้นต้องพกกันไปติดไปนะคะคุณแม่ทั้งหลายนะเมื่อกี้ราคา2เท่าไหร่นะ269ใช่ป่ะคะบางคนบอกว่าได้269คุณได้ราคากันเท่าไหร่มาขิงกันนิดนึงเนาะ
วัน ค่ะ อืม หวังว่ามีโอกาสเราจะเจอกับฮูก้าที่บูธใช่ไหมเพื่อน
เอ้ยนี่ไงเอาขายหมดหรือยังบูธคุณน่ะ
ยังไม่หมดถ้าพี่ดารายังได้อยู่ประมาณอีกสัก20-30บูธค่ะ
นี่ไงเดี๋ยวลองดูกันเนาะว่าจะยังไงนะ
ได้ไปเถอะพี่เมย์ไลฟ์สดยาวมาราธอน12วัน
นี่ไง
ฮูก้าเลือกคนไลฟ์ไปปังๆพี่เมย์ไปแล้ววันละชั่วโมงก็พอ
นี่ไงเห็นไหม
แล้วก็ที่เหลือเป็นทีมงาน
นี่ขายเก่งยิ่งกว่าคนนี้จริง
เออแล้วบูธพี่เมย์เราให้อยู่กับติดกับบูธอะไรดีนะ
ๆบูธใครดีล่ะคิดกันหน่อยสิ
เออ
ตัวท็อป
เนาะขายช่ำๆค่ะแม่
ขายช่ำๆแต่นะตอนนี้กดก่อนนะไลฟ์นี้นะของน้องเจนนี่นี่คือราคาพิเศษมากๆสำหรับฮูก้าคิสไฮจีนไว้นะคะ
เออ ค่ะ ย้ำโปรอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่เมย์
269 บาทคุณได้ไปทั้งหมด12ห่อนะคะราคาตกเฉลี่ยห่อหนึ่งก็ประมาณ22 บาทเท่านั้นเองนะคะดังนั้นรีบกดตอนนี้คือตัวนี้ใช้ได้เลยยาวๆกันไปนะคะนี่เห็นไหมยูจินใช้อะไรลูก
อืม
จ่ายเงินด้วยนะจ๊ะ
เย็นดีไหมคะ
ทุก
ใช
เย็นดีค่ะ
คนจ๋ากดแล้วจ่ายด้วยนะจ๊ะ
่ กดแล้วก็จ่ายเงินเลยนะคะพรุ่งนี้เราจะส่งของเลย
เออเลิศเลิศเลิศอุ้ยแม่เมย์ขายได้เยอะอยู่นะ
เตรียมไว้ให้เลยอะไรอย่างนี้
เออ
แม่เมย์ก็
ได้เท่าไหร่แล้วก็ไม่
ขอบคุณค่ะเขาบอกว่าเช็ดหน้าได้ไหมคะ
ถือว่าเลิศ
อาวะ
อ๋ออยู่จินเจน่าเลย
เนี่ยยูจินเช็ดใหญ่เลยตอนนี้ลูกพี่ก็เช็ด
ได้เลย
อืม
นะบางคนก็เช็ดกันไป
รักเจนนี่รักพี่เมย์ด้ว
เก่งมากค่ะลูก
ขอบคุณนะคะ
ยขอบคุณค่ะ
โอ้ส่งกำลังใจให้กันนะคะทุก
ไปแจ็คกินให้
ใช
คน
ไปแจ็คกิ่น
พี่ TikTok โทรหาอาจารย์เบียร์แล้วยังนะคะ กำลังโทรเหรอ
โอ้พี่ทีม TikTok นั่งอยู่ที่นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้
อ๋อตกใจหมดเลย
อ๋อใช่ใช่ด้วยใช่ด้วย TikTok Thailand เลยค่ะเฝ้าอยู่ที่บ้านเกิดปัญหาอะไรแก้กันตรงนี้เลยค่ะ
โอ้ว้าว เลิศเลยเพราะเมื่อกี้เห็นบอกแล้วตะกร้าพี่ไม่ยังไม่ปิวใช่ไหมคะของรถเมย์ยังอยู่ดีนะคะ
ยัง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 
คูก้ายังอยู่นะคะ
อ่ะพี่เมย์ให้อีก100บ้านนะ
โอ้เอาให้อีก100 บ้านเท่าไหร่แล้วอะคะ
เย้ให้อีก100 บ้าน
มันหนูเอาไปดึงเลย
มันมีข่าวขายหรือเปล่าเดี๋ยวขอถามแป๊บนึงนะ
รถเมย์มีของขายหรือเปล่า
เอาลูก
พอ
ได้แค่275สุดท้ายเพราะหลังจากนี้ไม่มีแล้วนะ
อืม
275
อุ้ยละ
ออเดอร์สุดท้ายไม่มีแล้วหลังจากนี้
วันนี้มีแต่คนชื่อเมย์เนาะเพราะว่าหลังจากพี่รถเมย์เรามีพี่เมย์พิชชนาธ
อ้าวพี่เมย์พิชนาธมานะ เดี๋ยวเราก็รอกันไปยาวๆวันนี้หลายคนก็มารอแม่ดัง
แม่ดังพันกร
ใช่ไหมล่ะ พี่ดังมาด้วยนะวันนี้ก็แบบเดี๋ยวติดตามน้องกันไปยาวๆกลางค่ำกลางคืนพี่ก็ไม่ได้นอนเพราะนั่งดูน้องเนี่ยแหละ
อุ้ยทุกวันอ่ะพี่เมย์ยาวๆไปถึงสิ้นปี
จริงๆนะอ่ะมาค่ะรีบกดนะคะเหลืออีก200กว่าออเดอร์สุดท้ายแล้วนะคะ269
เออ
บาทนะจ๊ะ
อืม
ห่อหนึ่งมี30แผ่น12 ห่อค่ะนี่ไซส์นี้เลยนะคะน้ำชุ่มๆฉ่ำๆกันไปเลยทีเดียว
พอแล้วลูก ได
แล้วก็แบบว่าสามารถที่จะฆ่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆนานาได้ด้วยแล้วอย่างที่บอกไปว่ามันฉ่ำจริงๆดูนะคะ
้ ค่ะ น้ำเยอะมาก
น้ำมันเยอะเห็นป้าบีบแล้ว
เห็นค่ะ
เยอะเล
หยดมาแบบนี้ดังนั้นนะต่อให้คุณเอาไว้ในรถหรือว่าไว้ที่ใดๆก็แล้วแต่น้ำมันจะไม่แห้งไป
ย จ้ะ
แล้ววันที่ผลิตนี่คือเหมือนแบบแม่ไก่ออกไข่อะคุณเพิ่งออกมาแบบสดๆร้อนๆเพราะว่า
ค่ะ
โรงงานเราผลิตตลอดนะคะ
120ชุดสุดท้าย
170ชุดสุดท้ายไม่มีพาราเบน
170 ชุดสุดท้ายค่ะ
ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีคลอรีนนะคะแล้วก็มีแบบตัวบำรุงก็คือกลีเซอรีนแล้วก็ shea butter ด้วยนะคะ
ค่ะ ทั้งหมด กี่ชุดคะพี่ โอ้
ทั้งหมดเลยนะ
มา
มาทุกคนจ๋า
รีบกดเลยนะคะ
อุ้ยจริง น้ำมันเยอะลูก
ตอนนี้คูปองยังมีอยู่นะจ๊ะใครกดได้เท่าไหร่ไหนมาอวดกันหน่อยนะจ๊ะ
ระวังเหยียบปลั๊กไฟไม่เอา ไม่เหยียบปลั๊กไฟ
จริงๆด้วยบางคนแบบว่า
ทุกคนได้100 กว่าบาท
อย่างคนที่หมู่บ้านพี่อย่างเงี้ยบางทีคุณแม่เขาก็จะเอาไปแบบเช็ดน้องหมาน้องแมว
จ้ะ
ค่ะ
เหมือนน้องอ่ะมีใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะฝากเอาไปให้แล้วน้องก็เอาไว้ใช้เช็ดน้องหมูน้องหมาบางคน
อืม ใช่ไหมใช่ โอ้ยขอบคุณค่ะแม่จ๋าขอบคุณมาก
หมาแมวใช้ได
ใช้
เดี๋ยว่มีพี่บอยปกรณ์ใช
ใช่พี่บอยป่กรณ์ก็กำลังจะมานะไหลๆกันมานะคะรีบกดเลยค่ะราคานี้ไม่เคยให้ที่ไหนมาก่อนให้เฉพาะไลฟ์น้องเจนนี่เท่านั้นเลยทีเดียวนะคะ 269
ได้ค่ะหนูอันนี้ให้หนูหมดเลย อันนี้ด้วยเอาไป ได้แบบนี้ 4แพ็ค12ห่อ
ถูกต้องเมื่อกี้แอบตกใจมากเลยว่าทำไมทีมหลังบ้านอยู่ดีๆแบบคุยกันมา299มาให้269แบบ
จ่ายเงินด้วยนะเพื่อนๆที่รักทุกคนจ่ายเงินด้วยนะคะเด็กแรกเกิดคุณหมอไม่แนะนำให้ใช้ทิชชู่เปียกนะ
ณตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย นะ ใช่ รอโตสักนิดนึงเนาะ
สัก4 เดือน6เดือนว่ากันนะคะหรือไม่ก็ปรึกษาแพทย์ดีกว่านะคะ
ใช่ ถูกค่ะก็ใช้เช็ดมือต่างๆนานากันไปได้นะคะ
ถูก วันนี้ขอบคุณพี่รถเมย์นะค
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ข
ะ
โอ้ยแม่ฉ่ำ
อบคุณนะคะ
อันเก็บไว้พวกเราเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องแบบเทสเครื่องสำอางก็จะเช็ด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 กัน
ได้นี่พี่เอามาให้น้องใช้ เช็ดเลย
ถูกต้อง
ไป
เช็ดเลยมีอีกอัน
ค่ะ
เพราะว่าน้ำฉ่ำมาก
หนึ่งอันนี้อีกสูตรหนึ่งห่อใหญ่ จัดไปค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณมากน้อง
ะ
ขอบคุณค่ะแม่สู้ๆค่ะ
สู้ๆนะ
พี่เมย์จะรอดูพี่เมย์ขายคนเดียวในช่องพี่เมย์นะ
ได้นอนอยู่นะตอนนี้ โอ้โหพี่ไม่มีเวลา
อุ้ย
จริงพี่ก็มีเวลาบ้างปะไปแต่ก็มาไลฟ์อย่างนี้อ๋อมีที่ช่องมี
แล้วลูกค้าจะซื้อที่ไหนล่ะต่อไปอ่ะ
ของฮูก้าน่ะมีอยู่
อ๋อ หูก้ามี
มีอยู่แต่ว่าอาจจะมีโอกาสได้แบบมาไลฟ์บ้างต่างๆนานาแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปไลฟ์ที่โรงงานเดี๋ยวดูออเดอร์น้องก่อนนะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้เข้าไปโรงงานนะ
อุ้ยถล่มทลาย
โตเอาแล้ว
อะไร
มาก
ค่ะ
นะหมดแล้ว
ว้า
หมดแล้วเลยเหรอ
หมดแล้วค่ะ
โอ้
ว
ไหนดูสิหมด
ฮูก้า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 
ฮูก้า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 
ฝากแบรนด์ไปด้วยนะคะ
ปัง
ขอบคุณค่ะแม่ปังนะหมดเลยแม่ใครสู้เปียกกันจะ600,000แล้วแม่
นี่ขอบคุณค่ะคุณ ขายทิชชู่เปียกไปหมดเลยน้องนั่งต่อใช่ไหม
ค่ะ ค่
ได้
ขอบคุ
ะ
ค่ะขอบคุณแม่
ณ
เดี๋ยวไปทางบ้าน
นะหม่ามี
เดี๋ยวพี่เอาวางไว้ให้นี่
เสร็จ 1ตัว